กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเปรม BorntoDev ครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอยู่กับเรื่องของการออกแบบแอปแล้วกันเนาะโดยการออกแบบแอปปกติเนี่ยเราก็จะแบบเออต้องใช้ความรู้ทางด้านศิลปะนิดหน่อยใช่ไหมหรือว่าแบบเออเราจะต้องรู้ว่าผู้ใช้งานเนี่ยใช้งานยังไงนะผม ยู ไอ เป็นยังไง UX เป็นยังไงนะครับวันนี้เราจะโยนเรื่องพวกนั้นทิ้งออกไปก่อนนะผมวันนี้เราจะให้ video editor ของเราเนี่ยที่อยู่หลังกล้องเราตอนนี้เนี่ยเลือกแอปมาแอปหนึ่งนะที่อยู่ในมือถือครับแล้วก็เอามาดูนะว่าเออเราจะออกแบบแอปแบบนี้หน้าตาแบบนี้ได้ยังไงบ้างนะครับพร้อมไหมยังครับ
เอาละครับ นี่นะครับ Blockdit
คุณส่งมือถือได้น่ากลัวมาก โอเคครับผมก็หน้าตามันจะเป็นรูปแบบโซเชียลมีเดียเนาะเอาจริงๆลักษณะการออกแบบก็ก็แบบขาวๆเนี่ยแล้วก็มีแบบปุ่มไลค์ปุ่มไลค์เนาะซึ่งแน่นอนว่าจริงๆมันก็จะเป็นรูปแบบโซเชียลมีเดียทั่วๆไปมันก็จะมีปุ่มมีคอมเมนต์มีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะเออก็น่าสนใจดีครับอืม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 เรามาลองดูกันครับผมว่าเราจะออกแบบแอปหน้าตาแบบนี้เนี่ยด้วยโปรแกรม Adobe เอ็กซ์ ดี ภายในหนึ่งชั่วโมงได้หรือเปล่า มาถึงครับผมเราเปิดโปรแกรม Adobe เอ็กซ์ ดี เนาะอ๋อโอเค ตาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูหน้าแอปอีกรอบหนึ่งก่อนนะฮะ โอเค มาถึงพวกผมทำส่วนแรกก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ไอ้พวกส่วนชื่อ layer อะไรเงี้ย อีฟไปเลยนะว่าเละอีฟไปก่อนอีฟไปก่อน ถ้ามีเวลาเหลือก็เดี๋ยวจะนั่งแก้กัน โอเค โอเคครับผมแค่นี้แอปของเราก็เสร็จแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เนี่ยเรารูปเขามาวางเฉยๆนะฮะ เทียบกันเฉยๆว่าข้างๆ นี่หน้าตาเป็นไง แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยออกแบบทีละจุดเนาะ มาถึงปุ๊บนะฮะเราลองเทียบไซส์เลยก็ได้ครับ ถ้าเอาเกิดเอาง่ายที่สุดเนี่ยเราเอาไปเทียบกับของจริงเขาก็ได้เนาะว่าอัตราส่วนเขาเท่าไหร่นะฮะ ตัวส่วนของเส้นขอบพวกนี้เดี๋ยวเราจะลดเขาหน่อยเนาะ เอาจริงๆไม่ต้องใช้สี่เหลี่ยมก็ได้ฮะ ใช้เป็นเส้นขีดเดียวเลยก็ได้เนาะ แต่อันนี้ก็นั่นแหละเพื่อความรวดเร็วนะฮะ สีจิ้มมาเลยฮะ โอ้คล้ายๆ save ก่อน save ก่อนเดี๋ยวหาย
ปกติออกแบบแอปนี่เขาใช้เวลากันประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อ๋อไม่รู้ครับ แต่รู้สึกว่าไม่ใช่ชั่วโมงหนึ่งอย่างนี้แน่ๆ โอเค อ่ะ มา เฮ้ย ฟอนต์คล้ายกันเลยว่ะ อ๋อ มันไม่คล้ายไม่คล้าย สังเกตดูนะฮะว่าจริงๆเนี่ยตัว detail ฟอนต์เนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงหัวเนี่ย เห็นไหมตัว L เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เออ ตัวอื่นก็ไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้คิดไปเองอ่ะ แบบรีบๆดู โอเค มา
เป็นไงบ้างครับผ่านไปแล้วสิบนาที
ได้แค่เมนูข้างบนครับ <laughs> จะต้องบอกว่าคือบางทีอะความยากในการก๊อปแอปอะมันจะอยู่ที่ไอคอนบางอย่างเราไม่มีเหมือนเขาอะอืมเราอาจจะต้องหาอะไรที่มันใกล้เคียงกันอะมาใส่ก่อน หลายๆคนคงคิดว่าแบบโปรแกรม Adobe เอ็กซ์ ดี อะมันไม่มีอะไรมาให้ใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วอะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็ตัวเส้นขีดกับตัวเทคแค่เนี้ยมันก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการทำหน้าต่างออกมาให้เหมือนแอปแอปหนึ่งอะเนาะอันนี้ลองเนี่ยจิ้มสีไปดูสีไปขอบมันเราไม่เอาก็ตัดทิ้ง
ทำไมเลือก เอ็กซ์ ดี ครับครั้งนี้ไม่เลือก Figma
แต่ละโปรแกรมอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียของมันเองก็คือเหมือนกับตัว Figma ตอนใช้ก็โอเคนะชอบเพราะว่ามันใช้บนเว็บอ่ะมันใช้ง่ายกว่าการที่แบบต้องมานั่ง install อะไรเงี้ยใช่แต่มันก็จะมีบางอย่างที่การทำงานบนคอมพิวเตอร์ทั่วๆไป ถ้าเกิดใช้แอปที่มันลงมาแล้วอ่ะมัน smooth กว่า อันนี้ก็ต้องบวกลบกันเอา
ทำมา สิบ นาทีกว่านี่พี่รู้ยังครับว่าแอป Blockdit คืออะไร
แล้ว Blockdit คืออะไรครับ
เป็นโซเชียลแพลตฟอร์มนะก็คล้ายๆ Facebook แหละครับ แต่เนื้อหามันจะแนวแบบว่าเน้นเขียนบทความ
อืม บทความยาวๆอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ ก็มีพอดแคสต์อะไรอย่างนี้ด้วยครับ ก็แนวแบบอยากพัฒนาตัวเองหรือว่าอยากหาความรู้ใหม่ๆก็เข้า Blockdit ได้นะครับ ถ้าเข้า Facebook แล้วมีแต่แบบเรื่องบันเทิงเลย
อ่า
ประมาณนั้นครับ by ลงทุนแมน
ครับเนี่ยบางทีเราไม่รู้อะว่าแบบเขาเท่าไหร่เราเอาไปแปะเลยเว้ยแล้วเราก็จะรู้ว่าแบบไซส์เขาเท่าไหร่เออบางทีมันมันไม่เป๊ะมากหรอกเนี่ยตัวกรอบเราไม่เอาเราก็ตัดทิ้งเอาหายไปหมดเลยย้ายเป็น fill แทนนะฮะจิ้มไปอ่าโอเคมีความคล้ายมีความคล้ายเออแล้วก็ตัว Adobe เอ็กซ์ ดี อ่ะมันมีพวก extension ด้วยนะเครื่องมืออย่างเงี้ยถ้าเกิดเราหาไอคอนไม่ได้ใช่ไหมเราไม่อยากไปโหลดจากข้างนอกเป็นรูปภาพเงี้ยเนี่ยเราสามารถติดตั้งเจ้าตัวพวก Auto Icon ก็ได้นะนี่เขาก็จะมีให้เลือกได้เลยว่าแบบเอาเป็นจาก Font Awesome หรือว่าเป็นตัว Ionic Icon นะนะโอ้มีเต็มไปหมดเลยนะนะที่นี้เป็น Font Awesome แล้วกันนะครับเนี่ย search ไป Home เราจะเจอบ้านเลยมันจะเป็นบ้านที่ไม่ไม่ไม่เหมือนกันอะยังไงก็ไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าแปะได้เหมือนกันนี่เป็นไงถ้ามันคิดว่าใหญ่ไปก็แปะงี้แทนแล้วกันโอเค โอเคแล้วมันมีเทคนิคนึงถ้าเกิดว่าเราแบบทำอะไรที่มันซ้ำๆอ่ะเราจะใช้ตัวส่วนที่เรียกว่า component เว้ยคือเราสามารถนี่ลากคล้ายๆกรุ๊ปนั่นแหละเอาส่วนที่มันเหมือนกันไว้ก่อนคลิกขวาเนาะแล้วก็กด make component เราจะได้ component มาหนึ่งตัวตรงนี้เนี่ยเราสามารถเซตได้นะนะที่นี้คล้าย story แน่ๆเราก็อาจจะตั้งเป็น story นะฮะแล้วพอครั้งต่อต่อไปนะครับเวลาเราเรียกใช้งานมาเราก็เอา component เนี่ยมาแปะได้เลยนะฮะนี่ component หนึ่งตอนที่เราตั้งชื่อเมื่อกี้ก็คือตั้งชื่อแค่ในเหมือนกับคล้ายๆเป็น layer layer หนึ่งนะแต่ว่าตัวชื่อ component ต้องมาแก้อีกทีหนึ่งนะฮะเป็น story แล้วก็มาแปะนี่เห็นไหมเราออกแบบครั้งเดียวเราใช้ได้ตลอดเลยโอเคผ่านไปได้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละพอเราเจอเจ้าตัวการ์ดตัวเนี้ยเราก็อาจจะงงว่าเฮ้ยเราจะออกแบบมันยังไงใช่ไหมเพราะว่าส่วนการแสดงผลมันอ่ะมันประหลาดประหลาดแบบเฮ้ยด้านบนมันอาจจะเป็นแค่รูปภาพเฉยๆหรือเปล่าแล้วแบบทะลุข้างหลังเนี่ยแต่จริงๆแล้วด้านบนเนี่ยมันเป็นกรอบใหญ่ๆกรอบหนึ่งนะที่เอาไว้แสดงผลรูปภาพโดยเฉพาะเลยเพราะเราสังเกตเห็นได้ว่าขวามือเนี่ยมันจะเป็นเต็มกรอบเห็นป่ะเอออันนี้คือผมก็ไม่รู้นะว่าขวามือเต็มๆมันหน้าตายังไงแต่ว่าพอที่จะเดาได้ว่าการ์ดมันออกแบบมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงเนาะส่วนหลักๆเวลาเราทำอย่างเงี้ยเรามีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมใช่ป่ะเราเอาสี่เหลี่ยมตัวหนึ่งมาตั้งไว้ก่อนเลยเป็นกรอบใหญ่เสร็จแล้วเราก็เอาสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนี่แหละมาตั้งไว้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ลากขึ้นไปนี่ทำเป็นแยกส่วนระหว่างตัว content ที่เป็น text กับตัว content ที่เป็นตัวรูปภาพอะนะโดยนะที่นี้นี่เห็นไหมว่าเวลาเราทำให้มันมนกรอบไม่อยากให้มันแหลมเงี้ยเซตครั้งเดียวมันจะไปทุกด้านเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรานี่กดปุ่ม alternate เนี่ยแล้วจิ้มไปที่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะแค่ฝั่งนั้นฝั่งเดียวอะแค่นี้เราก็จะได้แยกสองส่วนแล้วว่าส่วนที่มันแสดงผลรูปภาพกับส่วนที่มันแสดงผล text มันแยกจากกันเนาะ
เหลือเวลาอีก ยี่สิบแปด นาทียังไงบ้างครับ ผ่านมาครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว คิดว่าจะทำทันหรือไม่
โอ้ยระดับนี้ผมทันอยู่แล้วครับเชฟ
ทำทันเหรอ
ผมจะไปต่อยังไงวะเนี่ยเล่นเงี้ยเออ
ทำไมถึงเลือกที่จะก๊อปแอปครับพี่ครั้งนี้
ต้องบอกว่าการก๊อปอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราไปก๊อปเสร็จปุ๊บนะแล้วเอาไปทำมาหากินอะไรเงี้ยเอ้ยแบบนั้นมันไม่ดีโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้เพื่อการศึกษาแบบว่าเออตอนนี้เราอยากจะทำแอปแบบนึงขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีเราอาจจะตั้งไอเดียว่าเฮ้ยวันนี้เราจะทำแอปหน้าตาแบบ Facebook ดูซิอะไรเงี้ยในการออกแบบครั้งแรกๆเงี้ยมันก็ทำให้เราได้ความรู้อะไรเยอะดีนะอืมก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาแล้วกัน
ลงเสิร์ฟกันนะครับ
ครับ
สาม สองหนึ่ง หมดเวลา
อืมความรู้สึกเหมือนแบบหลุดพ้นอะมาดูหน้าตากันดีกว่าไหมนี่เรามาลองกด run ดูเลยฮะเป็นไงครับหน้าตาอ่ามันก็มีความคล้ายนะแต่ว่าตัวบางอย่างอาจจะไม่ได้ fix ไว้ว่าแบบมันจะต้องอยู่ตรงนี้นะก็คือเป็นในรูปแบบเวลาสไลด์ไปมันก็ไปทั้งหมดนะแต่ว่าเราลองทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบไอเดียนะว่าเออเนี่ยแอปพลิเคชันแอปหนึ่งมันออกแบบเป็นยังไงเนาะด้วยเวลาเท่านี้ต้องบอกเลยว่าเราไม่สามารถทำตาม guideline อะไรต่างๆทันหรอกแบบเอ้ยเนี่ยต้องเว้นห่าง space เท่าไหร่นะฮะหรือว่าต้องแบบใช้ฟอนต์เท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมฟอนต์บางอย่าง detail งานมันยังไม่ได้เก็บก็คือเราอาจจะยังเห็นว่ามันตัวเล็กอยู่อะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะต้องแบบอาจจะต้องใช้เวลาเนาะแล้วก็รวมถึงแบบหน้าอื่นๆอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีแต่ว่าหน้าหลักที่เป็น feed เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ <sighs> ซึ่งลักษณะจากการทำงานนี้เนี่ยเราก็จะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยเนาะก็คือเหมือนกับอ่ะอย่างที่เราเห็นแอปที่เราใช้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะมาจากพวกแบบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอาจจะมีไอคอนบ้างอาจจะมีรูปภาพบ้างเนาะผสมผสมกันไปสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นหน้าตาเว็บไซต์ที่เราใช้งานกันหน้าตาแอปที่เราใช้งานกันนะครับ Adobe เอ็กซ์ ดี ตอนนี้มันฟรีแล้วอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปลองกดใช้กันดูได้เลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบว่าทีมใหญ่เกินเป็น สิบยี่สิบ คนอย่างเงี้ยใช้ตัวฟรีก็ถือว่าเหลือเฟือครับและทั้งหมดนี้ก็อยากจะฝากไว้ใน BorntoDev ในวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำ challenge นะผมก็สามารถดูใต้วิดีโอได้เลยเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดใครทำมาเป็นคลิปวิดีโอนะเราจะมีรางวัลให้ละกันนะครับผมขอแค่ตั้งใจทำมาไม่สวยหรือว่าแบบเป็นแอปยังไงหน้าตายังไงเออขอแค่มีความครีเอทีฟนะของตัวเองว่าเฮ้ยมันมีแอปอย่างนี้ด้วยหรอหรือว่าเฮ้ยคุณกล้าออกแบบแอปอะไรแบบนี้เลยหรอเออก็มาลองดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะทำอะไรอีกก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ใต้วิดีโอได้เลยเนาะวันนี้ก็มาแบบชิวๆแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่อง ux ui อะไรแบบเพิ่มเติมเนี่ยตอนนี้มีแพ็กเกจอยู่นะสามารถเข้าไปดูที่หน้าแฟนเพจหรือว่าหน้า Facebook ได้เลยนะครับก็เรียนครบเลยตั้งแต่แบบพื้นฐานเลยนะครับผมมีการใช้โปรแกรมทั้ง Figma แล้วก็โปรแกรมทั้ง Adobe เอ็กซ์ ดี เนาะไปดูในหน้าเว็บไซต์กันได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับหนึ่งชั่วโมงที่ทรมานมากขอตัวลาไปก่อนเจอกันนะครับ สวัสดีครับ